สวัสดีครับทุกคน adpok พามาจัดสเปคคอมตู้ปลารุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้ก็ใช้เป็นเคส Corsair เลยนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับ สเปคที่บอกเลยว่าอย่างสุดนะครับ เปิดตัวด้วยการ์ดจอ 4090 CPU AMD Ryzen 9 7900X นะครับบอกเลยว่าสุดแรงนะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกม บอกเลยว่าเล่นเกม 4K ได้อย่างลื่นไหล หรือว่าเราจะทำงานออกแบบทำงาน 3D 2D บอกว่าลื่นไหลแน่นอนนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูความสวยงามของเคสตู้ปลาเครื่องนี้กันเลยครับ แล้วก็รายละเอียดสเปคต่างๆครับ เรามาดูในส่วนของ detail เคส Corsair รุ่นนี้กันเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นกระจกแนวพาโนรามานะครับ จะมองเห็นทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างเลยนะครับ จะแบ่งกระจกเป็น 2 ชิ้น ตรงนี้ 1 ชิ้น แล้วก็จะมีประกบอีก 1 ชิ้นนะครับ ตัวเคสเขาก็จะแถมพัดลมมาให้ 3 ตัวนะครับ จะเป็น RGB ปรับโหมดไฟได้นะครับ ผ่านโปรแกรม iCUE นะครับ ไฟบอกเลยว่าลูกเล่นเยอะนะครับ แล้วก็ตัวลม Airflow ต่างๆเนี่ยระบายความร้อนมาได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ช่องในการระบายความร้อนต่างๆ เห็นไหมครับ เจาะ โอ๊ย <laughs> ลูฟี่เกียร์ 5 ผมตุยแล้วเนี่ย เจาะช่องต่างๆมาได้ดีมากๆนะครับ ทำให้การระบายความร้อนของเคสรุ่นนี้ทำมาได้อย่างดีเลยทีเดียว ในส่วนของพัดลมนะครับที่มีตัวนี้ 1 ตัว แล้วก็ตรงนี้อีก 2 ตัวก็คือจะเป็นออปชันเสริมนะครับ ต้องซื้อเพิ่ม แล้วก็ในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อเรามาดูกันครับ พอร์ตการเชื่อมต่อก็จะมี USB ตรงนี้ 2 ช่อง มี Type C 1 ช่องนะครับ ที่เสียบหูฟัง combo audio jack แล้วก็ที่เสียบปุ่ม restart นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องในการระบายความร้อน ในส่วนของภายในนะครับ ก็จะใส่เมนบอร์ดขนาด ATX ได้เลยนะครับ เป็นเคสขนาดใหญ่ก็ประกอบง่ายครับผม เคสตัวนี้นี่ เป็นแบบสีขาว clean นะครับ adpok ปรับโหมดไฟเป็นสีขาวแล้วก็โหมดไฟกับโปรแกรม iCUE นะครับ ก็ผสมผสานกันได้อย่างลงตัวเลย ต่อมาในส่วนของ CPU ที่ใช้นะผมก็จะเป็นตัว Ryzen 9 7900X นะครับ 12 core 24 thread อย่างที่adpok บอกไปเลยนะครับว่า CPU ตัวนี้ครอบคลุมทุกการใช้งานครับ ในส่วนของแรมคอมพิวเตอร์ผมก็จะเป็นแรม 32 GB DDR5 นะครับรองรับการเปิดหลายหน้าต่างหลายโปรแกรมพร้อมๆกันเล่นเกมไปด้วยทำงานไปด้วย หรือว่าทำงานไปด้วยเล่นเกมไปด้วยสลับจอไปมาดูหนังฟังเพลงได้หมดเลยครับ เร็วแรงพร้อมกับ bus speed สูงๆที่ 5,200 เลยนะครับทำให้การส่งข้อมูลให้ CPU เนี่ยได้อย่างรวดเร็วเลย มาต่อกันนะผมชุดน้ำที่ตรงนี้เห็นอยู่นะครับ ก็จะเป็นชุดน้ำ3ตอนนะครับช่วยในการระบายความร้อนดีมากทำให้ CPU วิ่งได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมวิ่งเสถียรแล้วก็ตรงหน้าจอเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาของตัวหน้าจอได้ด้วยนะครับ จะเอาเป็นแสดงอุณหภูมิ หรือว่าจะเปลี่ยนหน้าจอที่เราต้องการก็ได้เช่นกัน ต่อมาในส่วนการ์ดจอผมก็เป็น RTX 4090 ตัว Aero นะครับ ตัวนี้ขาว clean นะครับ บอกเลยว่าการ์ดจอตัวนี้ใหญ่มากนะครับ ใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ที่ค้ำการ์ดจอให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ มีพัดลมระบายความร้อนถึง 3 ตัวนะครับ ในส่วนของการ์ดจอ ส่วนของด้านล่างผม adpok ก็หงายพัดลมขึ้นนะผมเพื่อเป่าลมให้ ช่วยให้การ์ดจอระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะมีดูดลมเข้า 1 2 3 4 5 ดูดลมออก 1 2 3 4 ประมาณนี้นะครับ ในส่วนการจัด Airflow ในส่วนของเคส Corsair ตัวนี้นะครับเมนบอร์ดที่เราใช้ผมก็เป็น ROG X 670E Wi-Fi Gaming นะครับ รุ่นนี้ก็สามารถรับ Wi-Fi และ Bluetooth ได้ในตัวรองรับการอัปเกรดในอนาคต อัปเกรดแรม อัปเกรด CPU อัปเกรดในส่วนของ SSD นะครับ แล้วก็ Signature ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็จะมีไฟ RGB ตรงนี้นะครับ พอดีไฟพัดลมมันแย่งไปมันก็เลยมองไม่ค่อยเห็นนะครับ จะเป็นรูป ROG ไหมใส่แว่นแบบนี้นะครับ ในส่วนการเก็บสายป๊อกก็เก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับพร้อมส่งจริงๆเครื่องเนี้ยไม่ได้แบบเป็นคอม gaming จ๋านะครับ จริงๆเครื่องเนี้ยเจ้าของเครื่องเป็นลูกค้าที่เทรดหุ้นนะครับ จบไปในงบประมาณ 200,000 ต้นๆนะครับ ถามว่าสเปคที่ adpok บอก แค่เนี้ยมันถึง 200,000 ไม่ถึงนะครับ จริงๆ เครื่องนี้จะอยู่ประมาณแสนต้นๆแสนกลางๆที่มันถึง 200,000 เนี่ยก็จะรวมหน้าจอที่ลูกค้าสั่งนะครับ อย่างที่บอกไปลูกค้าเครื่องนี้เป็นลูกค้าเทรดหุ้นเขาก็สั่งหน้าจอ 27 นิ้ว 4K นะครับ 6 จอพร้อมขาตั้งแล้วก็อุปกรณ์สายพ่วงต่างๆเนาะก็งบก็อยู่ประมาณที่ adpok แจ้งไปเลยนะครับ ในส่วนของใครที่สนใจคอมเล่นเกมคอมเทรดหุ้นหรือว่าคอมสเปคอื่นๆหรือว่าโน้ตบุ๊กอื่นๆนะครับ ก็ ทักมาปรึกษาสอบถามได้เลยนะครับ มีทุกงบมีทุกแบบนะครับ จะส่งฟรีมีปลายทางออกแบบกับภาษีได้ ส่วนใครที่เป็นลูกค้าเทรดหุ้นนะครับ เราก็มีบริการติดตั้งคอมเทรดหุ้นที่กทมอีกด้วยนะครับ ถ้าสนใจก็ดูรายละเอียดที่หน้าช่องได้เลย ในส่วนการรับประกันนะครับ adpok ก็มีประกันให้ผมถ้าของมีปัญหาภายใน 14 วัน adpok ก็เปลี่ยนให้ใหม่เลย แล้วก็มีของให้ใช้งานระหว่างเราเคลมอีกด้วยนะผมมีทีมงาน IT Support คอยช่วยให้คำช่วยเหลือให้คำแนะนำนะครับ ส่งของปลอดภัยโดยใช้ขนส่ง DHL นะครับหายห่วงแน่นอนนะครับ ไม่มีปัญหาของแตกแน่นอนนะครับ ส่งมานานแล้วนะครับ แทบจะไม่มีปัญหาเลย โอเคครับ ถ้าสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ